คือในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าการจะได้รับข้อมูลข่าวสารมาในแต่ละครั้งเนี่ยแกก็จะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างวันก่อนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมอยู่ที่ศาลธัญญาแกก็โทรมาแกบอกว่าแตงโมเนี่ยน่าจะตายในวัดนะพี่เนแกว่างั้น
ครับ ตายในวัดเหรอ
ครับ แกว่าอย่างนั้นแกก็ไปดูพวก YouTube อะไรเยอะเนี่ยนะ
อ่า
บางทีแกก็บอกว่ามีเสียงแตงโมกำลังร้องอะไรต่างๆนะอยู่เหมือนอยู่ใน TikTok ใน YouTube เนี่ยผมก็บอกแม่ไอ้นั่นมันไม่ใช่เสียงแตงโมมันไม่ใช่เหตุการณ์ในเรือนะครับนะมันเป็นใครไม่รู้ทำขึ้นมาผมก็อธิบายให้แกฟังคืออยากให้จิตใจแกสงบมากกว่า
อืม
นะครับอยากให้แกสงบ นะเวลาแกไปดูข่าวดูอะไรเงี้ยแกก็จะมีความ วิตกกังวล นะครับ
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้ที่คุยล่าสุดคุณแม่ว่ายังไงครับอาจารย์
คุณแม่แกก็ บอกว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยเคยใช้บริการแกไม่มีหลักฐานใหม่หรอกแกก็ชวนคุณแม่ไปฟ้องว่า มีคนบนเรือเนี่ยฆ่าแตงโมตาย ลักษณะเอายาให้กินเอามีดกรีดขาบีบคอทำนองเนี้ยแล้วแกก็ถอนฟ้องไปแล้ว นะครับนะเมื่อสักครู่เนี่ยแกบอกคุณอัจฉริยะนั้นไม่มีหลักฐานใหม่หลักฐานอะไรต่างๆก็ชุดเดิมทุกอย่างแกเล่าให้ผมฟังเมื่อกี้นะ
อ่า
ครับ
แล้วตกลงแกยังเชื่อไหมว่าคุณแตงโมถูกฆาตกรรมไม่ใช่ตกเรือหรือว่าแกกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
บางวัน
บางวัน
บางวันก็เชื่อบางวันก็ไม่เชื่อนะแต่เมื่อตะกี้โทรมาล่าสุดไม่เชื่ออัจฉริยะแล้วครับ
เอาเหรอ
ไม่เชื่อก็บอกว่าอัจฉริยะก็ไม่มีพยานหลักฐานใหม่ก็เหมือนเดิมนะ คำพูดก็เหมือนเดิมมีแต่คำพิพากษาของศาลอาญาที่ใหม่เนี่ยในความคิดความเชื่อของคุณแม่นะคือในแต่ละวันเนี่ยแกก็จะแล้วแต่ข้อมูลข่าวสารที่ไปกระทบแก
ครับ
ครับ
แต่ไม่ว่ายังไงแม่จะแต่ละวันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายังไงเนี่ยแต่คดีในชั้นศาลเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความเชื่อของคุณแม่นะณขณะนี้
ใช่มันขึ้นกับพยานหลักฐานผมได้คุยกับทางทนายจำเลยแล้วว่าวันที่29มกราเนี่ย
ครับ
พยายามจะเร่งสืบพยานให้จบเลยนัดฟังพิพากษาเลยครับจบเลยฮะครับ
โอ้เหรอ
ครับเร่งให้จบเลยครับจบ
ตอนนี้เหลือสืบพยานจำเลยปากเดียวเหรอฮะ
ครับปากคุณกติกแล้วก็คุณพีมจำเลยที่เท่าไหร่ที่5แล้วมั้งนะกติกเบิกความจะหมดแล้วคุยกับทางทนายจำเลยแล้วว่าจะเร่งนัดนี้ให้มันจบไปเลยจะได้ให้ศาลตัดสินไปจะได้จบสักทีนึง แล้วก็ปล่อยให้คุณ อัจฉริยะเขาลื้อไปคดีนะครับ
29 มกราเหรอฮะอาจารย์
ครับใช่ครับ9 โมงเช้าถึงจะสืบให้ถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยให้จบไปเลยนะ
แล้วโดยท่าน
ให้ศาลนัดฟังพิพากษาเลย
อ๋อคือไม่ได้อ่านวัน29 มกราแต่ว่าให้ศาลท่านนัดเลยว่าท่านจะนัดให้มาฟังวันไหน
นัดเลยใช่ครับเพราะคุยกับองค์คณะผู้พิพากษาหัวหน้าคณะบอกว่าใช้เวลาประมาณ2 เดือนครึ่งเขียนคำพิพากษา1 เดือนส่งให้อธิบดีภาค 1อีก1 เดือน
ครับ
นัดอ่านอีกรวมๆแล้วน่าจะประมาณ2 เดือนครึ่ง